แซ่บ ซอยจุ๊ ขาดไม่ได้คือพริก บอก ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มา มื้อนี้พี่น้องได้มาร้านอาหารอีสาน ร้านลับอยู่หนองเดิ่น นี่ วันนี้จะมีเสือย่างครับ ก้อยขม แล้วก็ขาดบ่ได้คือซอยจุ๊พี่น้อง มา มาเลยครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย ทางเกาหลี ญี่ปุ่น ฝั่งเอเชีย โซนยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Hello, my friend from all around the world, come and join me today. I have Isan food today. Today I have grilled brisket today, and beef salad, and mix a fresh beef together. Xin chào anh em Việt Nam đến ăn gỏi bò và thịt ức bò và mix thịt bò, gan bò và dạ dày bò với nhau. มา พี่น้องมากินนำกัน ประการแรก ต้องนิดนึง อุ๊บ Đấy của xỉu với nhau đấm cặp dầu mà. นี่ ลองเสือร้องไห้ ย่าง Very good. Okay. Let me show you this one. A cow liver, cow stomach, and fresh beef together. This one, dipping sauce, very nice. Wow. So yummy. มา งั้นรับบันตัวเอ้ย ขาดไม่ได้คือพริก บอก very nice.
คันคนไม่เคยมากินกับบรูพี่น้อง รับไปเดี๋ยว อยู่ในซอยลึกลับ แต่คนท่านคนถามว่าน้องอยู่หนองเดินจะรู้ครับพี่น้อง ว้าว มาพี่น้อง อู้ ลูกค้าเป็นหลายเหรียญพี่น้อง ร้านเนี่ย จนมาช่วงบ่ายๆละ ลูกค้าเริ่มแล้วช่วงนี้เที่ยงๆเนี่ยมาเนี่ยโอ้ บ่นั้นเลย ต้องถาบ่มีหมองนาง แซ่บ ซอยจุ เสือย่าง
เนี่ยที่ต่างวะ
ครับผม
อันนี้ที่เอาไปห่อใส่ถุงเด้อย่างชุดหนึ่ง แม่นเนาะ อันนี้ชุดหนึ่งต่างหากเด้อ
ตบน้ำกัน แซ่บ ก้อยนี่แซ่บพี่น้องก้อยขม
ขอบคุณค่ะ
มาคนเดียวสั่งกินปั่นว่า10 คน
จานสอง จานเอาไปห่อเนาะ
ก็รับบัตรตัวเอง
โอเค โอเคหนึ่ง เบียร์หนึ่ง ข้าวเหนียวสอง
ครับ
หมดแล้วเนาะ แล้วก็ใส่ถุง
สุดยอดเลยพี่น้อง
ใส่ถุง เป็นสาม
ใช่บางใครถามหาดอนน้องเดินนะพี่น้อง ร้านนอนดู ร้านรับไปเดี๋ยว
จ้า ปกติมันแม่มันอยู่บนทางล่างพวกเขาจะว่าเขาบ่ขาย
บ่ขายแต่ว่ามีอย่างเดียวสดเด้อ
แม่ แก
ผมก็ทำ
ไม่ไปหรอก
คือกันแหละครับตอนแรกมาวันอาทิตย์เพิ่นปิดทุกวันอาทิตย์พี่น้อง ใครจะมาวันอาทิตย์ห้ามมา งอนหลำงอนหลำ
2 3 4 7 760ค่ะ อย่าลืมเนอะ
แซ่บ
760
ประมาณ
ติดมัน
ไม่ต้องผ่าน
แซ่บหลาย
เงินคันนั้นเก่งมาก ข้าวมาจากฟังมันได้ขนาดเลย
ไผพลาดมาหนองคายอย่าลืมนะครับเดี๋ยวมาหนองเดินนี่แหละร้านนี่แหละ แซ่บอีหลีแซ่บ เพชรลาบเป็นแซ่บอีหลี น้ำจิ้มกับ สุดเท่านั้น แซ่บ
เนื้อปีใหม่เส้น
การมีไม่
ปีใหม่ ภาษาเนี่ย
ขอเพิ่นขับบ่แหละ
นี่ผู้หนึ่งมันตี
เชื่อก็แซ่บ
ของโรงแรมบริษัทนี้ ก็แซ่บ แซ่บของท่านสองจานสามจาน มาสองคน
ใหญ่
แค่หนู ที่ โรงแรม บริษัทนี้กัน
คาราวิลา
แล้วเยี่ยเจียวเนี่ยเจียวเนี่ยเจียวแสงนี้
เราเป็นคน ตี ตีอย่างเดียว ย่อมเพิ่นบ่เป็น อยู่แก่ใจว่าแซ่บ
ก็ใส่มือ
ภาพมันก็
อ่ะมาพี่น้อง
น้องข้างหลัง
คล้ายๆว่าเขาแซ่บเราว่าอีกนะ
สุดยอด
เฮ็ดเนื้อแห้งแล้วไม่ก็แซ่บ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวผมก็ เรื่องมันกัน อะไร
เนื้อแห้ง ไม่คือบ่แซ่บ ที่อะไรหมอเบิด เอาเบิด บ่ได้ว่าซั่นแหล้ว ไปคนอื่นเนี่ยมันบ่เคยได้เฮ็ดครับเฮ็ดบ่ทัน น้องก็บ่
เดียว
เนื้อเดียวไปเฮ็ด
บ่มีรถผู้ผ่าน
มันคือย่าย มาก
ครบหลาย
เดี๋ยวมื้อหน้าจะมาซิมกัน
มันบ่เคยได้เฮ็ด มันกินซอยจุนะมันมา
สายจุสายเนื้อไม่ได้เลยนะพี่น้องเนาะ เป็นเนื้อโดยตรงนะ
ที่สัตว์สนิกร ที่พากร ตัวไหน
ครับ
นี่ หาที่แค่บางดำบอกมาที่ไหนได้
แซ่บหลาย อยู่บ่ได้พี่น้อง <laughs> มากเลย แซ่บ เนื้อสดสด สดใหม่มาก สุดเท่านั้น
ริวของช่าง
สุดเท่านั้น พี่น้อง แซ่บหลาย เอา อยู่บ่ได้สิเบิดเด้อเนี่ย มา <laughs> แซ่บอีหลี ครั้งแรกที่มาร้านนี้ ปกติไปร้านอื่นเนาะ ยังบ่เคยมา มีแต่คนว่า มีคนบอก คือบ่มาร้านนี้ซั่น <coughs> เออ
มาจากทางมาขาย
แซ่บ
ญี่ปุ่นเลย ใกล้ๆ เนี่ย ใกล้ๆ กันก็มาดูน่ะ
ของร้านสวยเขียว เนาะ ตบท้ายด้วยเสือ สุดเท่านั้นพี่น้อง เนี่ย อู้ น้ำจิ้มแซ่บ มา
ผู้สามารถ
กินคนเดียวบ่ที่ความเมื่อบานเนี่ย
กูบ่คำยังอยู่ข้างทางข้างรถไฟ
แซ่บหลาย สุดยอดคือเก่าพี่น้อง เนี่ย สดหลาย นี่ก็แซ่บ อ่ะมื้อนี้ผมพ่อสามีพี่น้องนะมื้อหน้าเสียแซ่บมือเด็ดไม่กินในเบอร์ไหมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ชาวชาว Auf Wiedersehen บ๊ายบายคำเอิญเงียวๆ love you all love you เวียดนาม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย